เรามาจี่ข้าวเขียบกันนะนี่เขาเรียกว่าข้าวเขียบนะรู้ไหมทุกคน ขั้นตอนการทำเนาะโอ้ยุ่งยากมากมายเลย แต่ขั้นตอนการจี่มันไม่ยากเลยนะคะทุกคน นี่ไง เราก็ไฟเพียงไฟอ่อนๆปานกลางนะทุกคนแล้วเราก็เอาแผ่นข้าวเขียบนี่ฮะ ย่างลงไปที่ตะแกรงนะ แต่สมัยก่อนนะไม่ใช่ใช้แบบนี้นะสมัยก่อนไม้ที่ใช้ทำกี่ข้าวเขียบเนี่ยจะเป็นสามแง่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาข้าวเขียบไปไว้ตรงกลางแง่งนี้แล้วกลับไปกลับมาอย่างนี้ แต่ทุกวันนี้เรามีนี่เลยนะคะกระแตเหล็ก you know สแตเหล็ก yes or no สแตเหล็กเราก็จี่ไปนะ ดูดูดูมันกำลังพองแล้วว้าวพอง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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นรูนั่นไหมจุมบุจุมบุว้าวว้าวว้าวเราก็กลับบ่อยๆนะ กลับไปกลับมากลับไปกลับมาจนมินหม่องหม่องเลยนะรู้ไหมทุกคนมินหม่องหม่องอ่ะเออนะเออมันมินหม่องหม่องนี่ก็กลับไปกลับมานะเห็นไหมมันพองแล้วว้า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 วทุกคน มันก็อย่าไปใกล้สิโถโว้ยเข้าไปใกล้ทำไมเนี่ยไฟนะไม่ใช่น้ำเห็นไหมเห็นไหมนี่มันพองขึ้นพองขึ้นทุกคนเนี่ยอันนี้คือไม่หวานมากเท่าไหร่นะถ้าหวานมากนะจะไม่ค่อยพองนะทุกคนขนาดนี้ก็ไม่ค่อยพองเท่าไหร่นะคะทุกคน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันพองขึ้นพองขึ้นว้าวว้าวอันนี้ข้าวเขียบนะ แถวบ้านทุกคนเรียกว่าอะไรที่นี่เรียกว่าข้าวเขียบ น้องว้าย นี่นะครับเห็นไหมเห็นไหมแล้วก็ค่อยกลับไปกลับมากลับมากลับไปกลับไปกลับมานะให้แบบว่ามันเหลืองแบบนี้นะนี่เห็นไหมอ่ะเห็นไหมเห็นไหมมัม นี่นะโอ้นี่ไงนี่โอ้นี่ไงเรามาดูนะมันพอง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  อย่า อ่ามีเด็กน้อยอยู่ข้างๆด้วยนะทุกคน เด็กน้อยมาเป็นกำลังใจในการกี่ข้าวเขียบ เด็กน้อยอยากกี่ข้าวเขียบด้วยแหละ เห็นไหมมันไม่ค่อยพองเท่าไหร่นะทุกคนมันพองขึ้นมาแล้วมันก็ยุบจริงๆมันต้องเป็นโป่งๆกว่านี้เปล่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนื่องจากว่ามันหวานเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจเราต้องชิมนะโอ้ยเสียงไอมาจากด้านหลัง เขาบอกว่า I love you ใช่ไหมเจ็บไหมครับ Oh my god เจ็บ เจ็บเจ็บก็อยู่เฉยๆสิครับ Oh my god โอ้มันก็คุยเพ่งหายละ หาเตี้ยไป ค่อยๆเดินนะอย่าเดินไวนะมันจะล้มอ่ะไว้เราลืมกลับด้านนี่ไม่ไม่นี่มันเริ่มแล้วเริ่มไม่อย่าปีนสิลูก ลูกลูกปีนนั่นมันก็ตกนะ
เจ็บ
เจ็บก็อย่าไปปีนมันสิโอ้ย ปีนทำไมอ่ะนั่งลง
แมว
แมวร้องเงาเงาไหมไหมทุกคนนี่มันก็เริ่มจะเหลืองแล้ว
เจ็บ
นี่นะคะ แผ่นมันก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม จี่ข้าวเขียบกินกันอร่อยอร่อยเลย โอ้ใหญ่ใหญ่มากมากด้วย ใช่ไหมอ่ะ ก็น่าจะใช่นะ น่าจะอร่อยที่สุดในโลกเลย เนาะ ไปหนึ่ง โอ้ จี่ข้าวเขียบ อ๋อไม่รู้เหมือนกันนะ นี่นะทุกคน โอ้ เรียบร้อยแล้วเห็นไหมเหลืองใช่น่าอร่อยเปล่า น่าอร่อยที่สุดเลยใช่ไหมเดี๋ยวเราไปกินกันว่ามันจะอร่อยแค่ไหนไปกินกันเลย
หลังจากที่เราจี่ข้าวเขียบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาชิมให้ดูว่าอร่อยแค่ไหน นี่คือข้าวเขียบที่เราจี่เมื่อกี้นี้นะ เรามาลองฟังเสียงกันว่ามันจะกรอบอร่อยแค่ไหนนะ อืม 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 ใหญ่เท่าหน้าพี่ชายเลย อ้าว รสชาติเหรอค่อนข้างหวานนะ มีความมันนิดนึง คนไม่ชอบหวานก็จะหวานเนี่ย อืม รวมๆแล้วก็อร่อยนะ อืม อืม
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้แน่เด้อจ้า จะมีเวลาก็เข้ามาคุยในไลฟ์สด คลิปจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปไง บอกกันให้รู้ให้เข้าใจ กันได้อย่างดี รักนะจ้าจุ๊บจุ๊บ